พระราชประวัติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี พลเอกหญิง สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ณ ตำบลบ้านพลุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีพระนามเดิมว่า สุทิดา ติดใจ ครอบครัวของพระองค์เป็นชาวไทยเชื้อสายจีน ทรงเข้าเรียนระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัย สมบูรณ์กุลกัญญา จากนั้นจึงทรงเข้าศึกษาหลักสูตรนิเทศศาสตร์บัณฑิต ณ คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ จนจบการศึกษาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม การศึกษาด้านการทหาร สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตรวิชาทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ของโรงเรียน และศูนย์ฝึกหน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ สิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ทรงสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ชั้นนายร้อยถึงชั้นนายพัน หน่วยทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ ของโรงเรียนทหารราบ ศูนย์การทหารราบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ทรงสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประจำ โรงเรียนเสนาธิการทหารบก ชุดที่ เก้าสิบเอ็ด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ทรงสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรประจำ วิทยาลัยการทัพบก ชุดที่ ห้าสิบเก้า ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ส่งทางอากาศ ของโรงเรียนสงครามพิเศษ ศูนย์สงครามพิเศษ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาตามหลักสูตร ส่งทางอากาศนาวิกโยธิน ของโรงเรียนทหารนาวิกโยธิน ด้วยการกระโดดร่มลงทะเลในเวลากลางคืน ที่สัตหีบ ซึ่งโรงเรียนทหารนาวิกโยธินไม่เคยมีการฝึกมาก่อน เพราะปกติแล้วจะทำการฝึกกระโดดในเวลากลางวันเท่านั้น พระองค์จึงทรงเป็นนายทหาร และนายทหารหญิงพระองค์แรกที่ทำการฝึกหลักสูตรนี้ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบเก้า ทรงสำเร็จการศึกษาหลักสูตร Combat Qualifying Course Jungle Warfare ของหน่วยทหารมหาดเล็ก ราชวัลลภรักษาพระองค์ เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ทรงจบหลักสูตรการยิงปืนพกในระบบต่อสู้ภายใต้สภาวะกดดันของกองบังคับการปราบปราม การรับราชการ ทรงดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการ หน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ อัตราพลเอกพิเศษ ทั้งยังทรงได้รับพระมหากรุณาธิคุณ จากพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งดำรงพระอิสริยยศ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณ บดินทรเทพยวรางกูล ให้ทรงดำรงตำแหน่งเป็นราชองครักษ์เวรในพระองค์ และพระบรมวงศานุวงศ์หลายพระองค์ พระราชพิธีบรมราชาภิเษกในวันที่หนึ่งพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีพระราชพิธีราชาภิเษกสมรส และสถาปนาสมเด็จพระราชินี ณ พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต โดยในวันเดียวกันนั้น เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่พระราชโองการ ให้สถาปนาพลเอกหญิงสุทิดา วชิราลงกรณ ณ อยุธยา พระอัครมเหสีเป็นสมเด็จพระราชินีสุทิดา ทรงดำรงตำแหน่งพระอิสริยยศ ฐานันดรศักดิ์แห่งพระราชวงศ์ ภายหลังที่ได้ทรงประกอบพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสอย่างถูกต้องตามกฎหมาย ในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่สี่พฤษภาคม พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้า ให้ประกาศสถาปนาเฉลิมพระเกียรติยศ สมเด็จพระราชินีสุทิดา ขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สมเด็จพระราชินีองค์ที่เจ็ดแห่งราชวงศ์จักรี ต่อมาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว มีพระบรมราชโองการ โปรดเกล้าโปรดกระหม่อม การบังคับบัญชาหน่วยราชการในพระองค์ ข้าราชการ และข้าราชบริพารในกรมกิจการ ในพระบรมวงศานุวงศ์ ขึ้นตรงกับสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี เป็นผู้บังคับบัญชา และรับผิดชอบการปฏิบัติราชการ ดังนี้ กองราชเลขานุการในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กองราชสำนักสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง กองศิลปาชีพ สถาบันสิริกิติ์ มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นางสนองพระโอษฐ์และคุณข้าหลวงในพระองค์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ในอภิรักขิตมงคลสมัย เฉลิมพระชนมพรรษา แห่งใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท วันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้าพระพุทธเจ้า รองศาสตราจารย์สมภพเขียวมณี ผู้อำนวยการวิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง พร้อมด้วยผู้บริหาร ข้าราชการครู คณาจารย์ บุคลากรทางการศึกษา นักเรียนนักศึกษา วิทยาลัยนาฏศิลป์อ่างทอง ขอพระราชทานพระราชวโรกาส แสดงความจงรักภักดี น้อมอัญเชิญคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลก ตลอดจนพระบรมเดชานุภาพ แห่งพระสยามเทวาธิราช และสมเด็จบูรพมหากษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ โปรดอภิบาลรักษาใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ให้ทรงพระเจริญ พระชนมายุยิ่งยืนนาน ทรงพระเกษมสำราญ เพียบพร้อมด้วยจตุรพิธพรชัยมงคล หากมีพระประสงค์จำนงหมาย ขอสำริดสมพระราชหฤทัยปรารถนา พระเกียรติคุณแผ่ไพศาลไปทั่วทิศานุทิศ เสด็จสถิตเป็นมิ่งขวัญร่มเกล้าของข้าพระพุทธเจ้า และประสบนิกรชาวไทยทั้งปวง ตลอดกาลนานเทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม
ประนมหัตถ์มนัสน้อมบังคม พระบรมราชินีศรีสง่า สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา สี่สิบห้า พระชนมาสถาพร งามพระจริยวัตรชัดประจักษ์ งามพักเทวีศรีสมร งามองค์เอี่ยมองค์อรชร งามงอนคู่องค์พระทรงพล ยามพระเสด็จหนตำบลไหน มีราณีคู่หทัยทุกแห่งหน ถึงแม้ลำบากยากทน ทรงดั้นด้นไม่ปล่อยละพระราชัน ขอคุณไตรรัตน์ป้องอนง คุ้มครององค์ราชินีสุขสันต์ จุ่งเป็นคู่ชีวิตนิจนิรันดร์ พรอนันต์ถวายพระองค์ ทรงพระเจริญ